สวยๆนี่มาดูใกล้ๆตากล้อง จะพอยเอาไป ตักมาฟู พะแนงครับโอ้โหพะแนงเนื้อ เนื้อเสือ อืม สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ปูสู่คนมาโซ้ย พะแนงเนื้อพี่น้องพะแนงเนื้อเฮ็ดเองแซ่บเองนัวๆข้นๆมา ข้าวเจ้าฮ้อนๆเลยแซ่บๆบ่เว้าหลายอยู่ก็เล็กคอยมาดูเหมือนเดิมมาโซ้ย พะแนงเนื้อเสือเนื้อเสีย เนื้อเสือพี่น้อง มามามาบ่เว้าหลายครับลูกโดดโบ้ เครื่องเน้นๆเลย โอ้โหข้าวฮ้อนๆนี่มันอยู่ลวกปากกูนี่ ขออนุญาตเป่าก่อน ข้าวฮ้อน อืม โคตรข้นเลยโคตรนัว อืม เสือ บักเขือ บ่ได้มักบักแข้งพี่น้องมักบักเขือ ก็เลยเน้นบักเขือ น้ำห้วย โบ้ อย่างนัวเลย หอม หอมเสือพี่น้องมันกลิ่นของมันโอ้ยังหอมกรุบ มามามา อืม อื้อหือ อืม น้ำตึกเสือมา อืม หอมเป็นไร หอมกรุบเลย มามา บ้า แซ่บอีพี่น้อง คู่ลองมาเฮ็ดกินเบิ่งบอกเลย ข้าวเบิดหม้อ อืม อืม เบิดคำสิเว้า ความแซ่บ อืม หอมกะทิ หอมโหระพา อืม บ้า คักตะนายพี่น้องเลย คักตะนาย เข้ายังไง โอ้ มาเด้อ มาเด้อ โอ้ แซ่บ เบิดคำสิเว้า บ้า อืม อืม อ๋อ เดี๋ยว อืม ลมปากวะเนาะ คำอย่างเงี้ย อืม อืม โอ้ คักขนาด ข้าวเบิดหม้อ อื้อหือ โอ้ แซ่บ